Tennis 10เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะปลูกฝัง เพราะว่าการใช้ลูกบอลที่เหมาะกับเด็กในแต่ละวัย มันทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกสนุกมากขึ้น
ดนัย อุดมโชค อดีตแชมป์เอเชียนเกม 2006 กับการผลักดัน Tennis 10 ตัวเลือกวิธีการเล่นด้วยลูกบอลที่มีความนิ่มแตกต่างกัน ตอบโจทย์พัฒนาการของเด็ก ภายใต้การผลักดันจากสมาคมกีฬาลอนเทนนิส และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พบกับซูเปอร์ปิ๊กใน Sport Inspire
พอเริ่มตอน 5 ขวบปุ๊บเนี่ยผมใช้บอลแดง แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ท่าอะไรมาก แค่ เน้นจุดกระทบและทำให้เขาตีโต้ข้ามเน็ตใกล้ๆกับผม เด็กจะรู้สึกชอบตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เขากลับมาเล่นเทนนิสอีก แต่บางคนคือใช้บอลปกติแล้วโยนไปตีตึ้งบอลข้ามมันตีโต้ไม่มีทางได้ คอร์ตที่ใช้ก็จะขยายใหญ่ตามช่วงอายุ เด็กตัวเล็กๆเนี่ยการคุมพื้นที่ของคอร์ตใหญ่ๆมันเป็นไปไม่ได้ ในการตีเทนนิสคือตีจากล่างขึ้นบนตัวเล็กๆบอลเนี่ยก็จะต้องกระดอนต่ำๆแต่ถ้าบอลกระดอนสูงปุ๊บเด็กก็กลายเป็นตีแบดแทนครับไม่ได้พัฒนาวงของเทนนิสไม่ได้พัฒนาเทคนิคของเทนนิสเลย เด็กๆตั้งแต่อายุ3ขวบขึ้นไปเนี่ยเริ่มเล่นได้แล้วนะครับเรามาปูพื้นฐานกันก่อนได้นะครับแล้ว Tennis 10เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกง่ายขึ้นในการเล่นและก็จะสนุกกับมันไปได้มันมีทั้งบอลแดงบอลส้มเราควรจะปรับเทคนิคตรงไหนเสริมสร้างยังไงความคิดเขารวมไปถึงบอลเขียวใส่เข้าไปปูเข้าไปเพื่อที่จะทำให้เขาพร้อมที่จะกลับมาเป็นเยาวชนทีมชาติในบอลจริงให้ได้ตอนอายุ12 ปี
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย